สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty นะครับผม วันนี้เราจะไม่ได้มายิงใครนะครับ เราจะมาสุ่ม เจ้านี่กัน นี่ สุ่มกาชานะครับ กล่อง skin ปืนที่ผมอยากได้เหลือเกิน คือเจ้านี่ ผมดองไว้30กล่องนะครับกา30กล่อง ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผม แต่ ผมจะไม่ไว้วางใจว่ะ สุ่มอีกสักรอบนึงแล้วกัน เพื่อเป็นการเหมือนหนุนดวง ว่าให้ได้ของดีเถอะ และก็เกยจนได้ โอเค เราจะมารอลุ้นเราจะมาลุ้นกันนะว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผม ซึ่งผมจะเปิดรวดเดียวเลย ขอได้ปืน ขอได้ skin ปืนแค่นี้ก็พอใจแล้วถ้าไม่ได้คงได้มีร้องไห้แน่ๆ จากนั้นเปิดเลยดีกว่า เห็นเขาบอกว่าไงครับเล่นก่อน1แมตช์แล้วค่อยเปิด ซึ่งผมก็ทำแล้วเปิดเลย ได้ไม่ได้อะ ได้ไหม อย่าง เมื่อ แปลกๆแล้ว โอ้ได้ระเบิด ไม่อยากได้อะ ได้รูป ขอปืนเถอะขอปืนขอปืนขอปืนเฉีย เกลือ โอ้ไม่อีกนะโอ้เฉีย โอ้ กูไม่อยากได้ ไม่อยากได้เลยไม่อยากได้ทั้งสองเลย